มันของง่ายด้อว่าสิยอันสาระอันควมอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นออกมาได้เนาะออบางคนก็นทําเพื่อพอแม่ก็มีแต่บ่ท่านไเข้าใจถึงที่สุดมันดอกออว่าสิบางคนกะทําเพื่อพอแม่ว่าบ่อยักขัดใจหรือว่าบ่อยากยังไงพ่อเพ่อด้มีดีใจพ่อพ่อดีดีใจก็มี <c oughs> แต่อย่าลืมวาการบวชนเป็นการสืบทอดพุทธศาสนาโดยตรง โดยอัตรลักษณะของลักษณะ่าทางข้งบอกข้อมจาโกนหัวโกนนวดใส่ผ่ากาสาวพัดอันนี้จะเป็นโดยรูปหลางภายนอกแต่าการบวชพร้อมทั้งใจโดยภายในแม้นสิบ,บวชแค่อาทิตย์หนึ่งสิบมือสิมือก็าสาั่งมีคุณค่าทั้งนั้นถ้าเฮาเข้าใจ้วก็ว่างใจออกมาแล้วจากทั้งโลกแม้นสิมีภาระอยู่ทั้งหนาก็ตาม จะว่างใจเออเจ็ดมื่นเนี่ยกูสิเอาให้มันเต็มที่เนี่ยแล้วก็ปฏิบัติไปตามที่คูบาอาจารย์เพินสอนหรือเพินสอนให้ห้าคุ้มความคิดเออคุ้มความคิดบอกให้มันออกไปจากกายบอกให้มันออกไปอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอยนยังทั้งหลกสะกอนอย่าง้นผู้นี้สิได้อุปนิสัยไปในพ่ายภาคหนาอุปนิสัยในการนิคัมมะการคามจิตให้ห่างออกจากกามกามแปว่าความยินดีพอใจ ในรูปหลังลักษณะท่าทางบุคคลรจริงของรูปลดกลิ่นเสียงต่างๆแหละคนพวกนี้สิได้อุปนัยแต่ว่าพวกที่บวชเขามาแล้วนั่นนับตั้งตะวันที่ศึกนี่ก็ก็ได้ทะลูหลางทั้งนอกเดือดทั้งในบ่ไดดบ่ได้เป็นบ่ได้เป็นอุปนิสัยปันใดแหละแ้วถ้าเ้าตั้งใจแม้ว่าบวชเพียงเนเจ็ดมือนี่ก็มีคุณค่าบางคนตั้งใจว่าสิมาเอาแค่เจ็ดมือแต่ว่ากูสิ ตั้งใจควบคุมเอาตามคูบาอาจารย์สอนหน้านี่ออมือเดียวกับหูทำเห็นทำไดก็มีเดละคอยว่างจิตเป็นเถอะคอยว่างจิตเป็นฮ้าบ่ะไรประมาทหรือประมาทคนทั้งหลายได้ว่าสามเณรหน่อยหรือภิกษุผู้เบียดบวชเพียงวันเดียวนั่นสิบ่อาจสามารถรูอทาเห็นทำได มันบัลเกี่ยวกับอายุมันก็บริกเกี่ยวกับตัวนั้นอีกแต่ว่ามันเกี่ยวกับอุปนิสัยในปุเรภพชาติการก่อนเมื่อมันถึงแล้วมันมาเปิดออลายลายองค์ใดที่เขาจะว่าบวชจูงบวชสามมือหรือบวชมือเดียวจูงแล้วกุกสิซึกดอกกะมีออแต่ว่าในขณะที่จูงไปนั่นนะ่ะมันเกิดความใคร่ครวญระลึกนึกถึงความจริงของชีวิตลึกไประลึกมาจิตมันตกเออ มันตกซึ่งกระแสรรมกับมีได้กระแสแห่งความเป็นจริงในอนิจังในอนัตตานั่นแหละจูงไปจูงไปกับนึกเมื่อไดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนผู้นี้ที่เ้าจูงอย่นี่ก็ว่าลำก็ว่ารวยกับวานั่นเด้อยนี่สุดท้ายแหลวก็ต้องตายไปเห็นว่าเสียวยังไปได้เลื่อยกับมีมันจิตนึกเขานึกเขาไปเรื่อยเรื่อยตกกระแสรรมได้กระแสแห่งพันธิพัณฑ์นั่นแหละตกกระแสตัวนันได้แหละจังหวะห้าบบริ้ ประมาทหรือประมาทบุคคลผูมม้ใดผื้หนึ่งแม้แต่สามนิเนนหน่อยบวชเพียงวันเดียวในการขรุบมูเราผุสูงทั้งบัดในโลกนี่ตลอดจนถึงที่สุดแห่งสามนิเนหน่อยเขาบ่ได้ประมาทบะแมนว่าเขาหากบวชมือเดียวด้บางที่เขาล้านพันสามาเลืวก็เป็นไปได,ด้ดีนั่นแหละเป็นอุปนิสัยเพราะว่าจิตนี่บ่ตายบ่มีตายก็แล้วกันมันจสิสร้างสมสิ่งดีหรือสิ่งเลวท่านเอง แต่ตั้งใจใครอยู่ดอกบันนี้เขาบ่ได้บวชว่าเอาตามชาวบ้านบ่ได้บวชตามประเภทนี้ชาวบ้านส่วนมากก็คือทาตามประเภทีชาวบ้านบ่จักยั้งเข้าใจว่าบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่หรือบวชอุทิศบุญหาบุคคลผู้ตายผู้ญาตายง่าย<อ>ลักษณะนั้นแต่ <c oughs> ววาการไปจัดไปจัดงานบวชเข้าใจว่าทําบุญอุทิอขางวัวขาควาย อ,อขาหมูเป็ดไก่หอยแข้งปลแแหงผูปลาเหล่าเมายาลหลด,ลดแหหลดหลดแหหลดห่องหรือจ้างมหรอรศพครบงั่นอันเป็นพวกมหมอลองมาล่ำทั้งหลายมากนั่นแหละคิดว่าจะของเห็ดย,ยังยิ่งใหญ่สิได้บุญบ่แมนเดนบอกให้เลยว่าลงทุ่นสื่อนรกลว้ลวนเลยเบิดบอกให้เลยว่าบาาาา่ได้จักอย่างน้อยกับ,บาา่ได้ตั้งตะก่อนที่สิเห็ดนี่ก็คิดกันบุญไหว้แล้ว เอาผู้นั้นมาขางงวเอาผู like a, <respuesta>. ้น anyway. ี้มาขั้วหมูเอาไปเอิ่นเมียขั้วสุดนั่นกลุ่มนี่ก็มีถกเถียงกูกูสร้างมันอีนั่นกลุ่มนั่นเป็นนังสันอีนั่นมักหลักเอาผงสุดรถนาปลาเออผู้ขางงวผู้นั้นมักหลักเอานั่นเอานี่เด้เพี่มันบุนวหวตะเริ่มตนแหลกมันธรรมดาเด้ย่าไปเอิ่นมันมาหน้าผู้นั้นผู้นี่นะพุ่นงานนั่นงานนี่มันเอาสันไปมันเอาบีเอายังไปมีเบดเด้ตั้งต่เริ่มตนแหลกเมนเด้นั่นแหละ คำว่าบุญจริงๆหนึ่งคือความสงบภายในจิตใจของเจ้าของเองนี่ก่อนทาในการปรึกษานี่มันก็รีบง่ายลงไปของมันบม่เมีเคืองเราหลอนกังวลบน่ไดดไปกางวลวนบานแมรข้วกุมนั่นสุดนั่นมันมักเอาผงสุดนาป่าเด้เอมักเอาหนุนเึงด้วย่งงานใดงานนั่นผุนมันจากผากเต็มเฮือนมันอยู่พุนนี่ความจริงล่ะเนี่ยนี่ซ้กนี่กับพรแห้งเลยเนี่ย แก็ค้นขาหมูขางัวขาควายอีกพ่นมันเอาเนื้อสันไปกองไว้ยยพุ่นมันเสื่องไวนน้นั่นนั่นนี่นี่นมีบัออแล้วก็ไม่ยุ่งยากนําการหาเหล่าหาเหล่าหาเบียหาคนมาเสิร์ฟหาเครื่องเสียงมาเปิดอลดแห่อ,อีกย่านตับ,บัถือใจคนเห็นบอกแต่ยังว่าลงทุนสื่อนรกพวกนั้นออลงทุนยงงังง่ายเลยแต่วา่าใดนรกเป็นที่ไปมันธรรมาดาเด้เอ,อแล้วก็ไปเต้นยุสัสบเบอเอาไปเต้นอยู่ในวัด แม่บละบางพวกมากินเหล้าอยู่ขางโบสถ์นั่นล่ะสุแซ่สูแท่กันยู่นหันแหละเออบบดเข้าหายเฮาดาวาให้กันกูสั่งกูบ่ศสัทธา่ะแหละถ้าบอกความจริงมันบ่เอาดอกนะเข้าจึงเหตุแบบนี้เอาบวชแบบบ่มีพิธีทางโลกบ่มีเลยเออแม้แต่ภาพเอามาสวดมาสวดอย่างเสียวมาอย่างภาษาจังสันมันจึงหุจักแมงอย่างภาษาจังสันนั่นบละถามาผูกแขนสู้ขวัญนากเออแหนมก็ยังบวชงูอยู่หู้จักบละ เขาบริวาเได้แน่นันสันเขาไ,ไ่สนใจเด้เออขอองกินข้องแท้เด้บ่มีประเพณนีเได้บ่มีประเพณนีในการบวชนะคิเบองตัสสมัยครั้งพุทธการโหลดเออปัญจวัคคีทั้งหาเธอท่านต้องเป็นภิกษุมาเถิดเนี่ยทำันเรากล่าวดีแล้วกระบวนกระแมนบวชล่ะพุทธังทำมั่งสารนั่งขจามีกระบวชชุดแรกกเป็นลังสันเลยบวชชุดสองชุดสามไปเลยจังบวตพุทธังทำมั่งสังขังสนงังขจามีเธอเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึง่ง อันประเสดเชงสุดพระธรรมคือข้าสอนที่พุทธเจ้าได้นําความรู้นันมาแล้วไปหลอกปฏิบัติตามและอจังเป็นพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติปฏิบัติชอบควรเอาอย่างนั่นไปยังสั่นเลยบวชหลายปันไดมิตรคนมหาเศรษฐีได้รวยรวยลุยได้ตะกี้บวชบ่เห็นวาสิจัดมหรสพอย่างพระโมคคัลลาภาษาลิบุตรตั้งสี่แม่เออมีสมบัติพุทธไท่โกด์นี่แปดสิบโกด์ตั้งแปดสิบล้านมันเงินห้าหุนเดินมันธรรมดาเดิน อันนี้ก็จอพอจาได้จำนึงล่ะออกทุนกันว่าหาจ้างนันจ้างนี่แล้วก็เอาไปอวดอ้างกันซื้อได้เนาะอวดอ้างกันแล้วกูดีใจห้ายทั้งเมาทั้งท่านสร้างก็ดอกกูได้บวชลูกบวชล้านาว่าทดอโตัวบักมันบวชเองก็จชกว่าเซ่ยอยู่ในโบสถ์นั่นแหละทองคาบวชกับว่าได้ทองคาขออุปสมบทนั่นก็บว่าได้อีกเนี่ยมันเป็นโมฆะบัดนั่นแหละจังว่าผูใดเห็นคุณคาเห็นคุณคา แล้วก็คุณคขาของตัวเองแน่คุณค่าของพุทธศาสนาแต่แท้่าไปเหตุไปตามไปเพี้ยน,นี่ของคนเหตุตามคําสอนพุทธเจ้าโหลดง่ายดีแล้วก็บ่ต้องมาเสียยังมากอีกให้บ่มีเงินมาลวงพอจับวชดให้ดอกมาโหลดย่านตะค้นมาม่าเท่านั้นแหละ <c oughs> แล้วแต่บ่ให้จัดพิธีผูกแขนแตงแก่หรือเสียเคาะหรืออยังก็แล้วแต่ที่เป็นของพ้าม้ามือเพิ่ม,มน่ะที่่เกี่ยวกับคําสอนพุทธเจ้าบ่ให้เอาเขามากไป บพรเหตุนว่ันนั่นให้เอาเพิมเต็มโหลดเอาพุทธเอาถ้ำเอาสงเป็นทีพึ่งแท้ๆโหลดลราบวชขัามาหลักกัมาฟังคำสอนเพิ่นแนะนำให,ให้เหตุทั้งสันทั้งสีเลอแค่เจ็ดมือนี่มันจะตายบอกวะเนาะหามาตลอดชีวิตเด็กคนนี่หาเงินหาทองนี่หามาตลอดชีวิตอดเอาจักมือหนึ่งสองสามมือนี่เจ็ดมือนี่มันมันจะตายโหลดบอกเนาะน่ะอดเอาก็ฟังควอมเพี่นกับเหตุน้ำเพิ่นตัวนั่นแหละ หลายคนตั้งจุดไม้ไว้นับมือจังสิบอกว่าเือเรื่มบ่เป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนเองบ่ได้อุปนิสัยภา,ายในอุปนิสัยของใจพีเด้บ่ได้ม็นอปุปนิสัยภายนอกแบบนั้นเด้หลายหลายอย่าง <c oughs> ที่เขาบอกเข,าขา้าใจบ่มีไฟกาา้าเว้าเห็นน้ชาชาวบ้านอันผู้อันอนุญาตให้บวชหรพอพ้าบวชบ่จักถีบจักแดนอยังเด้เออบ่ได้ศึกษาารภาวินใยพระวินัยเป็นเครื่องศึกษานักบวชจังสิบ่รูจัก คือพากันเหตุมากแบบใดก็เหตุไปตามกันมากว่าได้ศึกษาด้วยตนเองศึกษาด้วยตนเองกับกล้าหารเด็ดเดียวเข้าไปเหตุรอดแล้วที่ไปยานผู้ใดมันก็ตายคือเก่าอยู่ไหมไปก็ดีเออว่าต้องไปยานถือใจคนมนถือใจคนดอกกว่าภาษาคนคนมันแปลว่าบุญแปลว่าบายไหมคนบ่เมียนสัพพันยู่ไหมเออคนบ่เมียนโลกกับวิทูไหมคนบด้ลู้แจงสวรรค์นรกว่าหึจุยแจงะนิพานเดนคนนั่นแหละมันต่างกันอยู่ด้ จังหวะจา,ากไหนคุกคนเห็นคุณค่าคำสอนพุทธ้เจ้านี่นิพานได้จุดจุดสุดั่นนะหลังจากหู้นั้นแล้วก็เกิดกอเกี่ยวกับเมตตากุณามุจาอุเบกขาฝึกตนนี้แล้วจังฝึกผู้อื่นได้แหละจังได้มีสิ่งใดชื่นกับแบ่งปันตัวนี่ตั้งหากเป็นก็นเอาเมตตาคุณหามุทตาอุเบกขาเนี่ยเป็นเครื่องสื่อสารประสานสมานมีดแก้่ทั้งคนและสัะตว์นั่นแหละปะกันลังจะให้ผู้จักว่า บวชนี่ยบ้าม่นบวชแค่ว่าสิมานอุทิศบุญหา,าบวชแจกเขาบวแท,ท่นบุญคุ้นพ่อเมย์มันยังบาชเมียนดอกอันทดแท่นบุญคุณพ่อเมย์นั่นแหะนี่แต่ความสบายใจเพียงฉับฉับชวยๆวยๆนิดๆหน่อยๆธรรมดาตามความขอใจของคนนั่นแหละจังว่าถ้าได้มาฟังมาศึกษาดีๆแล้วเขาสิเห็นคุณค่าของตนเออธรรมะคือคุณค่าของเจ้าของเดอ้อคือความจริงของเจ้าของเอง อธรรมะคือการศึกษาใจของเจ้าของเองในอนิจังทุกครั้งอนัตตาของเจ้าของเองแหละว่าม่เรื่องอื่นแต่เฮาบวชด,ดีแล้วฝึกหัรปฏิบัติดีแล้วพอแมบางที่ไปตกในทูติยตาก็สามารถซอยได้แต่ว่าเ่แมตรทดแทนบุญคุณว่าป้องกันนรกให้แมุ่แบบนั้นเออว,ว่าเม่นบวชเราพอเมือขึ้นสวรรค์เลยตกนรกหรืออึดอยากอย่างเอออะยังพาลงทุนซื้อนรกมันนะเออลงทั้งทั้งแถอนั่นแหละทั้งบดนั่นแหละ ทังจำานึงว่าข้าใจดอกทั้ง่ติตามบางไปเรื่อยๆประเด็นจักดอกเด <c oughs> ี่ยทีนี้แม้พระพุทธศาสนาหรือพระศาสดาพระพุทธเจ้าเ้าสีเกิดขึ้นว่าเกิดเป็นกษัตรโลกมันเป็นเช่นนี้ของมันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความเจ็บปวดป่วยทุกข์เราหลอนกังวลเป็นธรมมมนนธรมดาและมีความเสื่อมแตกสลายดับเป็นธรรมดาแต่ที่มีสิ่งหนึ่งที่บดับคือจิตใจของเ้าเอง จิตตัวนี้<ม>บ่ดับบ่แตกบ่ตายเออกะคุมเอาเกี่ยวเอา,เอาตัณหาคือความอยากอุปทานคือความหยุดเที่ยวเวียนว่ายใจเกิดจุดหมายของพระเจ้าข้าจึงให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นความจริงของโลกคือโลกนี้เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาเ <Yeah. S 1> บาคมคว้นเขาไปยึดหมันเธอมันนี่ตังหาจุดหมายที่พิ่นำพาให้ทุกคนมาบวชน,นะเ,ออเพื่อสิศึกษาจิตใจตัวเองบ่ให้เขาไปยึดต,ตัวนี้ตั้งหาก และให้เห็นคุณคาเฮาบรอาจสามารถแก่กรรมให้ไัยได้ดอกแก่กรรมไัยบ่ได้เฮาบรอาจสามารถเอาปัญญาหรือลดแทงถ้ำทั้งหลายนั่นก็ให้ไพ่บ่ได้อีกหายใจแท่นกันกับบ่ได้เด้อคิดแท่นกันกับบ่ได้อีกนั่นแหละทูกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตนทุกคนสำนึกเข้ามาในว่าคุณคาของพระพุทธเจ้าเฮาเนี่ยถเพิ่นนําผ้ามาเนี่ยสาระตัวเองมาเนี่ยมันพ่อแห้งแล้ว หเห็นคุณค่าของตนเองเห็นคุณค่าของถ้ำกว่าคือเห็นคุณค่าของตน<อ>ปฏิบัติถ้ำกว่าคือปฏิบัติตนเด้มันบ่ได้ดีแก่ผู้อื่นเด้่บ่ได,ด้รุดบ่ได้ผลแก่ผู้อื่นเด้จะคของเองเด้รุดเองพ้นเองเอแหละท <c oughs> ั้งว่าให้หาวเห็นคุณคา่าคําว่าศาสนาแปลว่าหนทางเดินคําว่าศาสดาแปลว่าบุคคลผู้ควรกระทําตามหรือเดินตามคือศา,าสดาศาสานาหนทางเดินน,นั่นแหละสั้นศาสนาพทธแปลว่ารู้แบบนี้ เออมันก็ต้องรู้หลายๆอย่างรู้อันนี้จังรู้อน,นัตานั่แหละไปร่วมลงไปแล้วก็ดีแต่ผู้ใดบ่ยึดก็จะทุกมาจากไสสำหรับนี่ผู้พ่นถามผู้สี่พ่นจาริกหรือว่าเดินทางทุดงไปตามทีต่ต่างๆคําว่าทุดงนั่นแหละไปว่าคมกิเลสไปว่าขจัดกิเลสอยู่แล้วสับเข้าใส่ร่วมๆเรียกว่าทุดงเห็นพายงางไปนำทางกับว่าทุดง อ,อบาลีแท้ๆเอาวาจาลิกแปลว่าผู้เที่ยวไปออเออส่วว่าห้าสิไปส,สกลน,นครเ้าสิไปผู้เขาลูกนั้นลูกนี้ควรว่างจิตแบบไดหลายๆคนไปตั้งจุดหมายไ้ฟาวยางไปมันไปถึงทำนั้นทำนี้ตามที่ของตั้งใจไว้เด้ออันนั้นผิดเดอ้อว่างจิตผิดแล้วเ้าตั้งจุดหมายไ้อยู่อา้าวก้สิไปทำพระเวทละเนี่ยตั้งไป้ปุ๊บแล้วก็ตัดออกลืมซะอัอจุดหมายที่ไว้ตั้งไว้ ขอให้อยู่ในปใัจจุบันอยู่ในป hey ัจจุบันโดยกายอยู่ในลมหายใจนี่อยู่ในเวทนาอยู่ในความรู Ning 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 ร้สึกแห่งตนเองนี่พิรณาใครควรอยู่ในความรู้สึกพ่อใจอะไรบ่พ่อใจเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดภพนี้ของเองนี่กายเวทนาจิตก็คือขวบคุมบ่ให้ความคิดมันแล่นไปผุดแล่นไปผีเลื่อนว่าอยู่ในปัจจุบันโดยกายโดยเวทนาโดยจิตอันหละคือทำอยู่ตรงนี้อยู่ในปัจจุบันนักะ บ่แมนว่าเฝ้าย่างไปเบิกรดไปตามทางาให้ยุ่ในปัจจุบันปัจจุบันคือร่มเขาออกปัจจุบันคือความรู้สึกตัวทัวพร้อมคนจ,จ้องเองแหละบะแมนว่าไปตั้งจุดหมายาเฝ้าไปมันถึงจุดหมายอย่าลืมว่าตายระวางกลางทางนะน,นันก็ไปมองหันอสะกอนิีดตัวนั้นเออที่เข้าไปขิดไปเข้าไปติดไ้นั่นแหละเข้าสู่บรูท่าท่านปัจจุบันได้นั่น พวกเดินทางพวกจาริกไปไปทาความเพียรตัวเองความเพียรจริงๆก็คือสติสติก็คือความเพียรสติก็คือระลึกหล้อยู่ในกายอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตใจของของเองระลึกหล้อยู่ในนิเวียนไปเวียนมาในปัจจุบันเอ,อตัวนี้บอมแน,นเอาไปไว้ในอานาขดก็คือเฝ้าออไปให้มันถึงวันที่ถน,นันทนี้กูคืิเล่งไปกูคืเบกิกลดไปนะบอมแนเดอร์เออแหละจังหวะแต่ละคนให้ยึดในตัวเองนั่นแหละ อยู่ในล่มให้ใจมั่งขาดอกจากล่มให้ใจมันก็อยู่ในความรู้สึกแห่งกายแห่งใจมั่งความรู้สึกของกายหอนหิวหนาวแบบนันแบบนี้มันก็อยู่ในตัวนี้แลลวมันจิตมันก็พิรณาของมันมันก็แยกแยะดอกกายเป็นของบ่เทียงเป็นของบ่แน่นอนหอนหิวหนาวเป็นธรรมดาของมันบ่เหมือนของเาก็ไล่ไปใครครวนไปในนี้แหละเดิน่าอยู่ในกายอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตอยู่ในรรมคือสติปัฏฐานสี่ตั้งมันเอาไว้ในตนเองในปัจจุบันขณะ อย่างจับล่มจับจุดอุณโลมไปอยู่ในอาการปิติไปมั่งกายเวทนาจิตควบคุมว่าจิตคืออย่างแน่คือความคิดแบบนั้นแบบนี้มันสร้างสมอน,นันตสร้างสมนีกว่าไปนี่ใครรู้ในปัจจุบันขณะเด้นั่นแหละมันบะไรไปบรรลุในอนาคตจากปอลละมันบะไรไปบรรลุในอดีตมันอยู่ในปัจจุบันนี่เองนั่นแหละคณะใดที่เฮ้าเบากังวล ในอนาคตของตนคือเข้าไปตั้งความหวังไวออ้ตั้งไว้ว่าสิไปยุจุดหมายเดินทงางไปสกลนครเดินทางไปว่าสิไปทำพระเวทจัางสิไปบมานไปจุดหม้นั่นนะไปกังวลในความเดินทางอย่างนี่กับพิษจากว่าพิษพิษคําว่าปัจจุบันพิษคําว่าสติปัฏฐานสี่พร้อมติดทางผิดแนวทางดันบุคคลที่บอกกังวลในอนาคตของตนย่อมรุดพ้นในอดีตไปพร้อม คืออยู่ในปัจจุบันนั่นเองปัจจุบันรู้ลมเข้าออกแม้กระทั่งยืนเดินนอนนั่งอยู่ในสถานที่ใดก็สร้างบ่ได้กังวนในอนาคตของตนมันก็หลุพ้นในปัจจุบันไปพร้อมกันเด้นั่นแหละความรู้ดความ้ลกับนก้บนในปัจจุบันนั่นแหละมันบ่ได้ไปพ้นนั่นเด้ <c oughs> อรหันตผลม่อยู่ในอนาคตขังหนาเด้เอ <c oughs> แล้วก็ว่ามันอยู่กับพ้นที่ตายไปแล้วพอม,มันอยู่ในเฮานี่ อยู่ในปัจจุบันนี้รูล่มเขารูล้มออกบอเตอไปหวังยัง้งเมตตาความอยากได้นั่นเป็นนี่ก็ต้องให้มันมีนี่รู้อยู่กับลมหายใจแค่นั้นเองสําหรับผู้เดินทางผู้สีเดินทางไปยังสันหนึงสี่เกิดยั้งขึ้นกระางจะคิดจะนึกจะไปหาสาเหตุที่ว่ามันเกิดขึ้นจากอย่างมันคืออย่างพร้อมสาหรับผู้ได้นิมิตมั่งปฏิภาคนิมิตหรือประสบการณ์ต่างๆที่ไปเกิดบาวชสิเห็นโดยหนอกโดยในโดยตานยหนอกเห็นนั่นนั่นนี่ก็จะไปหาเหตุผลกับมัน โดยตาในที่มันไปเกิดภาพยังต่างเกิดขึ้นก็จะไปคิดหาว่ามันคืออย่างเป็นอย่างมีความเจียวของผูกพันอย่างกันมาจังเป็นนองสั้นเจ้ากรรมในเวีนบ่ออันนั้นอันนี้บ่ยุดตาที่มีเบิ่เลยรูอยู่กับลมอย่างเดียวคําว่ารู้เนี่ยคือมันรูอยู่ดอกเรื่องรลวต่างๆตามตาหูจมูกดินกายมันเข้าไปสัมผัสโดยภายนอกและภายในกระสังเรียกว่ารูแต่ว่าหังอยู่กับลมจักว่ารูบ่คิดรูบ่นึกรูบ่ว่าออกไปเห็นไหมนั่นแหละนั่นระดับมันก็ดับแบบนั้นนั่นเอง ว่าคำว่านิพา,านคือบ่มีตัณหาบ่ามีอุปาทานในขณะนั้นแหละเห,เห็ดดูๆตัวทําให้บ่อยทําให้มากทาให้ชินช่นชิ่นอยู่ในลมหายใจของจะาของหมั่งอยู่ในความรู้สึกแห่งกายของจะาของหมัง่งมันที่ไปใสพบมันเกิดบไดมันบ่ไปมีความรู้สึกหลักโลกเกียรติออพ่อใจแล้วบ่พ่อใจยินดีแล้วบ่ยินดีผูดนั้นผู้นี้มันบ่มีแล้วเนี่ยเนี่ยมันอยู่ในนี่หรอพบมันเกิดบไดเลยแหละง่ายๆมันบ่ได้ยากหรอกที่จริงหลักอยู่ในหูดังเท่านี่แหละเอาเพราะ Mm-hmm. <laughs>